คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถ CB 500F โฉมใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับเขาจะมีรายละเอียดรุ่นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็จากความรู้สึกที่ผมเคยใช้ในรุ่นก่อนมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นี่นะครับก็คือ CB 500F โฉมใหม่ล่าสุดนะครับปี 2022 นะครับเขาก็มีการปรับปรุงนะครับหลายๆจุดนะฮะ จริงๆ CB เนี่ยก็เปิดตัวตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะครับก็ครบ 10 ปีพอดีนะฮะจากปี 2012 ถึงปี 2022 ก็มีการปรับปรุงหลายๆจุดอย่างแรกเลยนะฮะไฟหน้า LED 2 ชั้นนะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ที่หน้ากากนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้แตกต่างก็คือโช้คอัพหน้าแล้วก็ดิสเบรกหน้านะครับนี่โช้คอัพหน้าเป็นโช้คอัพโชว่า upside down นะครับส่วนดิสเบรกนะครับก็เป็น Nissin 4 pot จานดิสเบรกคู่นะครับขนาดจานดิสเบรกมีขนาด 296มิลลิเมตรสวยนะครับถ้ามองจากด้านหน้าเราก็จะเห็นตัวโช้คอัพสีทองครับ ตัวนี้ก็คือหม้อน้ำนะฮะ นี่แล้วก็คอท่อสแตนเลสนะฮะ ตัวจริงสวยนะครับสวยมากนะครับนี่สวยนะครับนี่โช้คอัพมีแกนโช้คอยู่ที่41มิลนะครับ ยางหน้านะฮะไซส์ 120/70 ขอบ 17 นะฮะสวยนะครับสวย นี่ทีนี้เรามาดูที่ชุดแผงคอด้านบนนะฮะตัวแฮนด์บาร์นะครับแตกต่างจากปี 2020 นะฮะเราสามารถแยกตุ๊กตาแฮนด์ออกจากชุดแผงคอได้นะครับถ้าใครอยากไปเปลี่ยนแฮนด์นะฮะมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมี Start Stop Engine ไฟผ่าหมาก Start มือแล้วก็ปั๊มเบรกนะครับนี่ผมขอชื่นชมเลยว่าเบรก CB 500เนี่ยเป็นเบรกที่นิ่มมือมากนี่ตัวแผงคอนะครับนี่เห็นไหมโช้คอัพหน้าก็จะเป็น Upside Down นะครับ เขียนโลโก้โชว่าชัดเจนนะครับตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็น Full Digital นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจฝังชิปประกับนะฮะก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะฮะแล้วก็มีไฟผ่าหมากนะฮะ นี่ก็คือกระจกนะครับนี่มองเห็นได้ชัดไม่สั่นนะฮะถังน้ำมันนะครับมีขนาดความจุอยู่ที่17ลิตรนะครับก็มีเว้าสำหรับหนีบเข่านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอกนะครับอกของ CB นะครับทำให้มันบึกบึนขึ้นนะครับ นี่ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นฝาครอบสีทองนะครับโฉมนี้นะฮะมี slipper clutch มาให้แล้วนะฮะก็ช่วยลดอาการล้อล็อกขนาด change เกียร์ลงนะครับนี่สีทองสวยงามนะครับชุดเฟรมสีดำนะครับนี่ พักเท้านะครับทรงสปอร์ตนะครับนี่ดูสวยแล้วแหละนะฮะท่อไอเสียนะครับไม่มีหม้อพักล่างนะฮะก็จะมี แค่หม้อพักบนนะครับเราเปลี่ยนปลายท่อก็เสียงก็จะแตกต่างจากเดิมเลยสวิงอาร์มนะครับเป็นสวิงอาร์มเหลี่ยมคล้ายเดิมแต่ว่าเขาก็ลบคมลบมุมนะฮะเบรกหลังเป็นปั๊มเดี่ยว Nissin ขนาดจาน240มิลนะฮะนี่โช้คอัพอยู่ทางด้านในนะครับโช้คอัพแบบ Pro-Link นะฮะสามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้นะครับ ตัวยางนะครับยางด้านหลังจะเป็นไซส์ 160/60 ขอบ 17 นะครับ ขยับสูงขึ้นมานะครับดูที่ fairing ท้ายสวยนะครับนี่ fairing ท้ายเบาะเป็นเบาะ2ชั้นนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะครับ พักเท้าคนซ้อนเหยียบได้สบายนะครับ นี่สวิงอาร์มนะฮะมีการลบคมลบมุมนะครับ อันนี้ก็คือพักเท้าคนขับนะฮะเกียร์นะครับนี่ CB 500F ยังไม่มี shifter มาให้นะครับก็เข้าเกียร์ได้ปกติธรรมดานะครับฝั่งนี้ก็จะเห็นเครื่องยนต์ได้ชัดเจนนะครับ นะฮะตัวหัวน็อตก็สีเลื่อมๆนะครับนี่แล้วก็มีท่อน้ำนะฮะเป็นลายถักนะครับ ทำออกมาได้สวยงามนะครับนี่ผมพาเดินดูนะครับ สวยนะครับสวย ตัวจริงดูบึกบึนมากนะครับดูเป็นรถบิ๊กไบค์ชัดเจนนะครับ เป็นอวบๆอ้วนๆนะฮะซึ่งผมชอบนะครับ โดยรวมถือว่าออกแบบได้ลงตัวมากเลยนะครับ เบาะนั่งนะฮะมีความสูงจากพื้น 78.5 เซนติเมตรนะครับชายหญิงไทยขี่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับนี่แต่ว่าเบาะคนซ้อนอาจจะดูเชิดๆสูงๆขึ้นมานิดนึงนะฮะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด 471 cc 2 สูบเรียง 180 องศา ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 8 วาล์วขนาดลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 67 มิลลิเมตรส่วนระยะชักนะครับมีความยาวถึง 66.8 มิลลิเมตรซึ่งเขาก็ตั้งใจออกแบบให้มันมีก้านสูบที่ยาวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีแรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำนะครับซึ่งแรงบิดที่ได้ก็คือ 43 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบส่วนแรงม้านะฮะอยู่ที่ 47 แรงม้าที่ 8,600 รอบนะฮะส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 28.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่ถ้าอย่างผมเองที่ผมเคยใช้ขี่ช้าๆเนิบๆนะฮะ30 กิโลเมตรต่อลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะฮะ แต่ว่าข้อจำกัดของตระกูล 500 คือเขาจะจำกัดความเร็วไว้ที่ 188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แต่ด้วยส่วนตัวผมมองว่ารถตระกูล 500 เนี่ยเหมาะที่จะเป็นรถที่ทั้งขี่เล่นขี่เดินทางแล้วก็ขี่ใช้งานในประจำวันนะฮะคือใครที่ต้องการรถบิ๊กไบค์แต่ว่าใช้งานประจำวันได้นะฮะผมว่าตระกูล 500 เนี่ยคุ้มสุดนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของราคานะครับ 214,800 เราได้รถบิ๊กไบค์ที่ขี่ใช้งานประจำวันที่กินน้ำมันประมาณ 28-30 กิโลลิตรได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มที่สุดแล้วแหละนะครับ และยิ่งตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษจากทาง Honda Big Wing นะครับคือมีทั้ง Gift Voucher มีทั้ง Step Up นะฮะซึ่งเราสามารถเอาเงินส่วนนี้มาเป็นส่วนลดในการดาวน์ได้นะครับโดยรวมๆก็จะประมาณ 3-4 หมื่นบาทเลยนะหรือพูดง่ายๆก็คือเราไม่ต้องควักเงินดาวน์นะฮะไปออกรถแล้วก็ผ่อนไปได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาผ่อนเนี่ยก็ตกประมาณ 3,000 ไปปลายๆเท่านั้นเองนะฮะ คือคลาสเนี้ยมันลงตัวสุดแล้วนะฮะทั้งผ่อนสบายกำลังเครื่องเยอะแล้วก็ประหยัดน้ำมันฮะแต่ว่าในรายละเอียดของโปรโมชั่นน่ะจริงๆจะมีเยอะกว่านี้นะฮะผมอยากให้ติดต่อกับทางเซลล์ดีกว่านะครับเพราะว่าในโปรโมชั่นแต่ละเดือนก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะฮะซึ่งอยากแนะนำเซลล์ท่านนี้นะครับก็คือเซลล์นัทนะครับ เซลล์นัทก็ขายรถบิ๊กไบค์ให้กับบิ๊กวิงอุดรนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ ID Line แล้วก็เฟซให้ท่านผู้ชมได้ติดต่อนะครับลองไปถามดูรายละเอียดส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆกับทางเซลล์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณรถสวยๆจาก Big Wing Udonthani นะฮะ หรือว่าท่านไหนอยู่ใกล้ๆโชว์รูมก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงที่โชว์รูมได้นะฮะ เขาบอกเลยว่าตัวจริงมันสวยมากๆนะครับ สุดท้ายก็ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ